สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับ iQOO Neo เก้า S Pro Plus สีน้ำเงินแบบนี้นะครับ วันนี้มาเล่นเกม Warzone ให้ดูนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเกม Warzone เกมนี้จะเล่นแล้วเป็นยังไงนะครับ ความร้อนจะมากแค่ไหนนะ เดี๋ยวมาดูกัน มาครับ ตอนนี้เราเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาดู setting โหมดเกมกันนะครับ ผมเปิดโหมด Monster ตรงนี้ ระดับแสงปรับเป็นเท่านี้นะครับ แบตเตอรี่อยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เปิดวัด เอฟ พี เอส ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดโหมดเกมเนี่ยเป็นโหมด Monster นะครับ ตรงนี้เราก็เปิดสุดเลยก็ได้นะครับ จะได้ตอบสนองเร็วๆนะ setting เนี่ยเรามีประมาณนี้นะครับ นี่ครับ มาดูกราฟิกในเกมนะครับ ดูดิ เราตั้งได้แบบโคตรเยอะเลยนะครับ นี่กราฟิกเนี่ยเป็นแบบขั้นสุดนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยอัปเดตเข้ามาเนี่ยหลายรอบมากๆนะครับ เลยทำให้เรามีกราฟิกเยอะขนาดนี้เลยนะ เนี่ยเป็นขั้นสุดสูงกลางต่ำต่ำมาก ผมว่าเป็นขั้นสุดแบบนี้นะครับ เอฟ พี เอส ไม่มีขีดจำกัด ความละเอียดเนี่ยเป็นสูงนะครับ แล้วก็การ upscale เป็นสูงนะครับ เงาก็เปิดสูงตามนี้เลย ก็คือปรับสุดนั่นเอง เราจะเริ่มเข้าในเกมแล้วนะครับ มาครับ ตอนนี้เราเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ Snapdragon แปด Gen สาม นะครับ ตัวนี้โดดเลยละกัน อ่ะ เบาเสียงนิดนึงนะ นี่ frame rate ก็ทะลุ หกสิบ นะครับ ตอนนี้ อันนี้น่าจะเป็นการตั้งค่าใหม่หมดเลยนะครับ อ่า จากที่เคย test มานะ เพราะว่าเราเพิ่งเห็นการตั้งค่าแบบขั้นสุดนะครับ หรือว่ามีเฉพาะ แปด Gen สาม ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่รู้สึกว่าปรับเป็นขั้นสุดเนี่ย เฟรมอาจจะต่ำมากเลยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเราถึงพื้นดู ฟึบ อ่า ขึ้นไหม เหมือนจะไม่ไปถึง ร้อย เฟรมเลยนะทุกคน อาจจะต้องลดตรงขั้นสุดลงนะครับ อันนี้น่าจะเป็นกราฟิกที่แบบเยอะมากนะครับ เหมือนว่ากราฟิกขั้นสุดเนี่ยมันจะมีในเฉพาะ iPad นะครับ ที่เป็นพวกชิป เอ็ม วัน เอ็ม ทู อะไรพวกนี้นะ จำได้แล้วนะทุกคน มันมาจาก iPad นะครับ อันนี้คือเป็นกราฟิกที่ตั้งได้ใน iPad นะครับ ก็คือ iPad มันมีมาก่อนนั่นแหละ อืม ฟึบดูจาก ไอ พี เอส เราแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เยอะอะไรเลยนะครับ แต่มันก็เล่นได้นะ มันยังไม่รู้สึกว่ากระตุกนะครับตอนนี้ เราอาจจะต้องลดการตั้งค่าลงนะทุกคน อันนี้ลองเล่นให้ดูก่อนนะครับ แบบขั้นสุด ตอนนี้ความร้อนเริ่มมาแล้วนะ แล้วก็ ไอ พี เอส เริ่มต่ำลงแล้วนะครับ คือ แปด Gen สาม นะครับ ก็ได้ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราจะเล่นอันนี้ไปสักพักนะครับ แล้วก็ปรับการ setting ให้มันต่ำลงกว่านี้นะ น่าจะสูงเกินไปนะครับ น่าจะเหมาะกับพวก ชิปใน iPad มากกว่านะครับ
Your teammate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
เนี่ยครับ ตอนนี้เราเล่นมา เก้า นาทีแล้วนะ แล้วก็ เอ ฟ พี เอส เนี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบเก้า กับ สามสิบ นะครับ กราฟิกนี้น่าจะไปไม่รอดนะครับ แปด Gen สาม ก็เอาไม่อยู่นะครับ ลองวัดอุณหภูมิดูนะครับ นี่ สี่สิบห้า องศานะครับ อุณหภูมิประมาณนี้เนี่ยถือว่ายังอุ่นๆนะทุกคน เนี่ยเฟรมก็อยู่ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้ดีดขึ้นไป ห้าสิบ หกสิบ แล้วนะครับ มาเดี๋ยวผมลองเอาตัวอัดหน้าจอออกนะครับ ฟึบ เป็นไง ไม่ได้อัดหน้าจอแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็เหมือนจะได้เฟรมเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ยังไม่ได้ขึ้นมาเยอะนะ ก็น่าจะไม่ไหวนะครับ setting นี้สูงเกินไป ได้ประมาณ สามสิบเอ็ด frame rate นะครับ ตอนนี้ เนี่ย ตอนโดนระเบิดก็ลดไปค่อนข้างเยอะนะครับ เหลืออยู่ ยี่สิบหก แล้วก็ค้างอยู่ ยี่สิบหก แล้วนะ เนี่ย เริ่มกระตุกแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราเข้าเกมมา สิบเอ็ด นาที เกือบ สิบสอง นาทีนะครับ ดูแบตเตอรี่จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมนะครับ มันก็ได้ประมาณนี้นะทุกคน ก็เดี๋ยวเรารีเกมไปเล่นตาใหม่กันดีกว่านะครับ กับ setting ใหม่ ไปดูกันโอเค ตอนนี้เรากลับมากันอีกรอบหนึ่งนะครับ มาดูที่กราฟิกนะครับ เราปรับเป็นสูงแล้วกันนะ ตรงนี้ก็เป็นไม่มีขีดจำกัดนะครับ แล้วก็ความละเอียดนะครับ ผมตั้งเป็นสูงตรงนี้เหมือนเดิมนะ แล้วก็ตรงเงาเนี่ยเอาเป็นปานกลางแล้วกันนะครับ มาครับ ตอนนี้เราเข้าเกมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ setting เนี่ยเราก็ปรับให้มันต่ำลงนิดนึงนะทุกคน เงาก็เป็นระดับกลางนะครับ นอกนั้นเหมือนเดิมหมดเลย
Stand by for deployment to the war zone.
ตอนนี้เหมือนเฟรมมันจะล็อกไว้ที่ หกสิบ นะทุกคน อ่ะ นี่เกินขึ้นมาแล้ว เหมือนจะดีขึ้นนะ หรือไม่แน่เราอาจจะต้องไปปิด Upscale นะครับ อุ๊ย แต่เท่านี้ผมว่าเล่นได้แล้วนะ
All right, lads, let's get it done.
You're going back to the front line. You've earned it. Your teammate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy. You've got gas inbound. Safe zone relocated. Your teammate is redeployed. Stand by.
มาดูอีก setting หนึ่งนะครับ เราจะปิดการ upscale นะ ด้านบนเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เอาเป็นต่ำแล้วกันนะครับ น่าจะดีขึ้นนะครับ แล้วก็ความละเอียดเนี่ยเอาเป็นปานกลางนะครับ ทุกคน มาครับ หลังจากที่เราได้ตั้งค่ากันไปนะ เหมือนจะลื่นขึ้นนะครับ ตอนนี้
Enemy dropping into the A O.
มันก็
All right, lads, let's get it done.
ได้ประมาณเท่าเดิมเลยนะทุกคน เนี่ย สี่สิบ เฟรมนะครับ เข้ามาในบ้านก็ ห้าสิบหกสิบ ยังไม่มีเลขร้อยเฟรมให้เห็นเลยนะ หรือว่าเราตั้งค่าอะไรผิด หรือว่าเกมอัปเดตใหม่
Objective eliminate the bounty.
โอ้โห อุ้ย เป็นไปได้ไงอะ
Bounty target is down. Well done.
หมดไหม เนี่ยมันเท่าเดิมนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องลองไป test เครื่องอื่นดูบ้างนะครับ เพราะว่าการตั้งค่านี้เนี่ย เพราะว่าการตั้งค่านี้เนี่ยผมเพิ่งเห็นมันมีมานะครับ แล้วก็มา test ตัวนี้เป็นเครื่องแรกเลยนะ ก็เลยยังไม่รู้นะครับว่าเครื่องอื่นเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แต่ก่อนนี่ก็คือเราเล่น แปด Gen สอง มี ร้อย เฟรมเลยนะครับ เดี๋ยวต้องลองไปดูนะครับ
Enemy dropping into the A O.
วิใครชนวะ โอ้โห กำลังเลง โดนไหม ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่โดนเลยนี่หว่า เหมือนว่าแสงเนี่ยจะ drop ด้วยนะครับทุกคน เร่งแล้วก็ไม่ขึ้นแล้วนะ น่าจะเป็นตั้งแต่ สิบ นาทีแรกแล้วนะครับตอนนี้ ปึ๊บ โอ้ ร่วงเลย เนี่ยปกติเราเข้ามาในนี้คือมันต้องลื่นนะ แต่อันนี้มันคือแบบ สามสิบแปด สี่สิบ นะครับ อาจจะต้องรออัปเดตกันนะทุกคน ผมก็ไม่รู้แล้วแหละนะ แปด Gen สาม นะ ครับ
While you wait, feel free to give these wankers a proper jeering. And if you find something to throw, feel free to give them that as well. There's a fight kicking off. You're up next, mate. Get ready. Listen up, soldier. Win here,
มาครับ นี่ดูดิโอ้โห
return to the front line. But if you lose, you're done.
อ่ะผมปล่อยให้โดนยิงแล้วกันนะ เราไปสรุปกันนะครับทุกคน อ่ะ นี่ครับ เราเล่นมาทั้งหมดนะครับ สามสิบสาม นาทีนะ อัดหน้าจอมาด้วยนะครับ แล้วก็แบตจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เหลืออยู่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามนี้เลยนะ เครื่องก็ยังร้อนๆอยู่นะครับ อุณหภูมิที่วัดได้สูงสุดเนี่ยประมาณ สี่สิบหก องศานะ แล้วก็เปิดโหมด monster เล่นนะครับ ระหว่างการเล่นเกมเนี่ยก็มีแสงหน้าจอ drop นะครับ แล้วก็ เอ ฟ พี เอส ก็ไม่ได้เกินร้อยเลยนะครับ ไม่ได้เกิน หกสิบ ด้วยนะ มีเกินแบบบางครั้งเท่านั้นนะครับ แล้วก็ลงมา หกสิบ สามสิบ ยี่สิบแปด ต่ำสุดที่เห็นเนี่ยคือ ยี่สิบหก เลยนะครับ มาดู เอ ฟ พี เอส แบบเป็นกราฟกันนะครับ นี่ครับ เล่นไป สามสิบสาม นาทีนะ เข้ามา นี่ครับ ดูกราฟทีแรกมันก็ แปดสิบ นะครับ เนี่ยมันจะมีตรงที่เกิน หกสิบ ไปบ้างนะครับ แล้วก็ต่ำลง ต่ำลง แล้วก็เหมือนจะล็อกไว้ที่ สามสิบ แล้วก็มีเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับ เนี่ย อันนี้คือ หนึ่ง เกม อันนี้อีก หนึ่ง เกม แล้วก็อันข้างหลังอีก หนึ่ง เกมนะครับ setting อันแรกเนี่ยคือสูงสุดนะครับ เท่าที่เครื่องทำได้แล้ว ต่อมาก็ปรับให้มันต่ำลงนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยปรับการ upscale ให้มันต่ำลงนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าผมไปตั้งอะไรผิดหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยขอลองไปเล่นรุ่นอื่นๆก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังในอีกคลิปถัดๆไปละกันนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครอยากสั่งซื้อเดี๋ยวแปะลิงก์ให้ด้านล่างใต้คลิปเหมือนเดิมไปนะครับ